ซิงเกอร์ Get Rich ธุรกิจใหม่ผ่อนได้กำไรงาม รวยแน่แค่โทร 0818404555
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะลองนึกย้อนกลับไปวันที่คุณผู้ชมเองนะคะหรือว่าตัวดิฉันเองเนี่ยอยู่ในวัยที่เรียนหนังสือนะคะในชั้นม.ปลายม.ต้นแบบนี้นะคะเคยคิดไหมคะว่าทุกครั้งเลยที่เราเดินเข้าโรงเรียนเนี่ยเอ๊ะทำไมคุณครูเนี่ยเห็นความผิดปกติของเราถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเนี่ยคุณครูเนี่ยตาแหลมคมจริงๆเลยนะคะต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของคุณครูนะคะแต่ว่าเด็กๆอาจจะบอกโอ้โหทำไมครูแบบว่าจับผิดเรานะคะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคุณครูหวังดีนะคะน้องดีน่าเป็นอีกคนนึงเหมือนกันที่ต้องบอกว่าอบายมุขเนี่ยเข้ามาหาเรานะคะ
ค่ะ
อบายมุขเหล่านี้เข้ามาทำให้เราสนใจหรือว่ามีการโน้มน้าวยังไงคะ
ค่ะที่หนูดื่มก็เพราะว่าหนูประชดแม่ค่ะเพราะว่าแม่หนูเป็นคนติดเหล้ามากเลยค่ะหนูก็เลยประชดแม่โดยการดื่มค่ะ
อ๋อ ค่ะคือโดยพื้นฐานของน้องดีน่าแล้วเนี่ยคือที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ดื่มอยู่แล้วเงี้ยเหรอคะ
ค่ะแล้วก็พ่อกับแม่หย่าร้างกันไปแล้วค่ะแล้วก็แม่เป็นคนชอบดื่มมากเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะน้องดีน่าก็เห็นแบบนี้มานานแล้ว
ค่ะแม่ดื่มทุกวันเลยค่ะ
ดื่มทุกวันเลยแล้วคุณแม่
ค่ะ
มีปฏิกิริยาไงกับเราบ้างอะคะ
เวลาแม่ดื่มแม่ก็จะบ่นแล้วก็ด่าว่าเราค่ะ
อืม ค่ะก็คือจะพูดจาไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราน้อยเนื้อต่ำใจเหรอคะกับเรื่องราวเหล่านี้หรือว่าทำแบบประชดเลย
ค่ะ ประชดเลยค่ะ
ประชดเลยเหรอคะดื่มไปครั้งแรก
ค่ะ
คือแล้วเราไปรู้จักกับมันยังไงคะคือหรือว่าเอาที่คุณแม่ดื่มเลย
ไปชวนเพื่อนดื่มค่ะ
ไปชวนเพื่อนเลยเหรอคะอื้อฮือใจกล้ามากแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะคะถ้าสมมุติว่าเด็กๆเป็นแบบนี้เคยลองหลายครั้งไหมคะบ่อยไหมคะ
ค่ะ บ่อยค่ะเวลางานวันเกิดงานเลี้ยงงานวัดหรือว่าเวลาเราเครียดหรือว่า เวลามีงานอะไรเราก็จะดื่มค่ะ
โอ้โฮเราดื่มแบบไหนอะคะ
บางทีเราก็ดื่มจนหมดสติไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเลยค่ะบางทีก็ดื่มไม่มากค่ะ
โอ้ อ๋อค่ะรู้สึกไหมคะเห็นความไม่ดีของอบายมุขไหมคะ
รู้สึกค่ะ
รู้สึกอืมแต่ว่าทีนี้น้องดีน่าเองเนี่ยก็ลองจนตัวเองรู้สึกเองว่ามันไม่ดีหรือว่ามีใครมาชักชวนให้เลิกหรือว่ายังไงคะ
หนูก็ดื่มจนโดนเรียกพบผู้ปกครองอยู่3ครั้งค่ะ
อืม ค่ะแล้วคุณแม่ว่าไงบ้าง
แม่ก็เสียใจค่ะแม่ตอนนี้แม่หนูก็เริ่มลดลงแล้วค่ะ
อืม ค่ะนะคะแต่ว่าน้องดีน่านี่คุณครูเขาจะต้องสังเกตใช่ไหมคะพฤติกรรมของเด็กที่เริ่มที่จะก้าวเข้าสู่อบายมุขหรือว่ามีไปยุ่งเกี่ยวนะคะจะมีอะไรที่ผิดปกติหรือว่าจะมีอะไรที่คุณครูพอจะสังเกตได้บ้างคะ
เราก็จะเอาใจใส่เขาอยู่แล้วปกติดีน่าเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ พูด
พูดน้อย
พูดจาไพเราะเนาะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ทักง่ายก็จะหลบสายตา
อืม
เดินหนีแล้วก็ จะรู้แล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะแต่โดยปกติแล้วลักษณะแบบนี้ร่างกายเด็กเขาจะเห็นไหมคะอย่างเช่นอาจจะหน้าตาทรุดโทรมไปหรือว่ามีกลิ่นแอลกอฮอล์ด้วยมีความเป็นไปได้ไหมคะ
ถ้ากลิ่นนี้เด็กผู้ชายค่ะเด็กผู้ชายหรือว่าคุณครูผู้ชายอะไรเงี้ยจะชัดแต่เด็กผู้หญิงไม่ได้สัมผัสเรื่องกลิ่นแต่ว่าเป็นกิริยาอาการการหลบ
อ๋อเด็กผู้ชายจะได้กลิ่นใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
สายตาแล้วก็เดินการเดิน
ค่ะ
เลี่ยงไปทางอื่นนะคะไม่มาพบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะน้องดีน่าทำไมถึงเลือกที่จะประชดคุณแม่ด้วยวิธีการแบบนี้ทำไมไม่เลือกที่จะไปพูดคุยกับคุณครูขอคำแนะนำคุณครูเวลาตัวเองเจอปัญหาแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าหนูไม่กล้าค่ะหนูกลัวครู
ไม่กล้า
หนูกลัวแบบครูว่าให้หนูว่าให้แม่ หนูก็เลยประชดแม่ด้วยการดื่มเหล้าค่ะ
อืมซึ่งระหว่างที่ตัวเองดื่มนี่คุณแม่รู้ไหมคะ
รู้ค่ะ
รู้ด้วยคุณแม่ห้ามปรามไหมคะ
ห้ามค่ะ แล้วก็แม่ก็ร้องไห้ด้วยค่ะ แล้วเราก็ร้อง
ค่ะ
แล้วหนูก็บอกว่าถ้าแม่เลิกดื่มหนูก็จะเลิกดื่ม แต่แม่บอกว่าแม่ลดได้ไหม
อืม
หนูก็บอกว่าได้
ค่ะ
ถ้าแม่ลดหนูก็จะเลิกดื่มค่ะ
อ๋อค่ะน้องดีน่าเริ่มดื่มครั้งแรกเลยเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ ประมาณ
ตอนหนูอยู่ม.1 ค่ะ
ม.1เลยเหรอคะอืม
ค่ะ
น่ากลัวจริงๆแล้วมีเด็กหลายกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแบบนี้ถือว่าณปัจจุบันนี้มีกลุ่มเสี่ยงแบบนี้เยอะขึ้นไหมคะคุณครูคะ
ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูค่ะแล้วก็จะมี
ค่ะ
โครงงานเนี่ยก็จะร่วมกันกับฝ่ายบุคคลฝ่ายปกครองอะค่ะปกครองเดิมเดี๋ยวนี้เป็นเราเรียกว่าฝ่ายบุคคลนะคะบุคคลก็จะดูแลเด็กทุกคน
ค่ะ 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 เราจะมีการตรวจสอบไหมคะว่าโรงเรียนไหนมีกลุ่มเสี่ยงสักกี่คนอะไรยังไงบ้าง
ระบบดูแลด้วย มีประชาพิจารณ์ค่ะที่โรงเรียนมีประชาพิจารณ์
มีทำประชาพิจารณ์อืม
เด็กๆจะได้แสดงความคิดเห็น
ค่ะ
เจอน้องเจอพี่เจอเพื่อนคนไหน ที่ไหนเมื่อไหร่
ค่ะ
บ่อยไหม
ค่ะ
นานๆครั้งไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะ
อ๋อ
รวบรวมข้อมูลแล้วก็ ฝ่ายปกครองก็จะเรียกพบแล้วก็
อ๋อ
สังเกตด้วยแล้วก็คุยด้วย ก็ให้อะไรล่ะให้เขาซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองค่ะใครใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะหาคนผิดแต่ว่าเราจะช่วยกัน
อืมค่ะ ค่ะ อืม
นะเราเชื่อว่าเด็กๆมีความสามารถในการ
ค่ะ
ความสามารถทุกอย่างค่ะแม้แต่การแสดงออกแต่ว่าถ้าเรามาทำความสามารถตรงนั้นให้มันเจ๋งๆให้มันดีๆช่วยกันแล้วก็เธอก็จะได้เป็นคนเก่งคนดีด้วยเอาไหม
อืม ค่ะ ค่ะ คือดึงจุดเด่นๆของเขาออกมาเลยนะคะแต่ว่าเรื่องของอบายมุขนี่ก็ต้องลดด้วยเหมือนกันนะคะน้องออยคะตอนที่ตัวเองดื่ม ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเนี่ยนะคะคือตอนนี้เห็นความแตกต่างไหมคะ ของร่างกายตัวเองหรือว่าพฤตินิสัยของตัวเองก็ตาม
เห็นครับ เห็นครับ
ยังไงบ้างคะ
คือร่างกายมีแบบ แข็งแรงขึ้นครับ แล้วก็เริ่มมีแรงขึ้น
อืม
คือเวลาแข่งบอลพวกนี้ก็จะมีแบบว่าไม่หอบง่ายครับ
อ่า
แล้วก็แบบว่าจะ สู้ได้ต่อครับ จนนาทีสุดท้าย
อืม ค่ะเพราะว่าตัวเองก็เป็นนักกีฬาด้วยจริงๆต้องแข็งแรงตัวเองเป็นนักกีฬาด้วยเนี่ยไม่ทราบเลยเหรอคะว่า
ครับ
อบายมุขเหล่านี้มันจะไปทำลายสุขภาพมันจะทำให้เราอ่อนแรงอะไรแบบนี้หรือว่ามันเป็นเพราะว่าความคึกคะนองของเด็กๆที่ทำให้เราอาจจะไม่ตระหนักคิดในเรื่องนี้
ก็เป็นความคึกคะนองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คือเห็นรุ่นพี่ข้างนอกนอกโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
เขาเป็น นักกีฬาของทีมชมรมฟุตบอล ครับเขาก็ดื่มพวกผมก็ เห็นเขาดื่มก็ ไม่เห็นเป็นไรครับ
เขาอายุเท่าไหร่อะคะ
ประมาณ25ครับ25 26
อ๋อเขาก็เรียนหนังสือกันจบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าก็เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เรายังเป็นเยาวชนอยู่เนาะแต่ก็ทีนี้คุณครูจะสังเกตเห็นอย่างเด็กๆเนี่ยอย่างน้องเนี่ยอาจจะเรื่องของการหลบสายตาอย่างนั้นใช่ไหมคะพฤติกรรมอื่นๆพอจะสังเกตได้บ้างไหมคะเช่นการแต่งเนื้อแต่งตัวหรือว่าอะไร
ครับ
ใช่
ได้บ้าง
การแต่งกายแล้วก็การคบเพื่อน
ค่ะ
นะปกติเขาก็จะ ไปเป็นกลุ่มเราก็จะให้กำลังใจว่าอย่าทิ้งกันนะต้องรักเพื่อนแต่ถ้ามีปัญหาเขาก็จะปลีกตัวแยกตัว
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่า
สิ่งหนึ่งเรื่องของการเรียน
แน่นอนค่ะกระทบแน่นอนค่ะส่งผลนะ
นะคะส่งผล นะคะสังเกตตัวเองกันบ้างไหมคะน้องดีน่าสังเกตไหมคะ
ค่ะผลการเรียนต่ำลงค่ะ
เป็นยังไงคะ ค่ะคือปกติตัวเองเป็นคนเรียนยังไงคะ
เป็นผลเรียนผลการเรียนดีค่ะ
ค่ะ ดีเลยนะคะแต่พอตัวเองเริ่มที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข
ดีค่ะ
รู้เลย
ค่ะเพราะว่ามันจะทำให้ขี้เกียจไปโรงเรียนขี้เกียจทำการบ้านขี้เกียจ
ค่ะ ตื่นไม่ไหว
ค่ะอ่านหนังสือสอบก็ไม่ได้อ่านค่ะ
ค่ะแฮงก์มีไหมคะ
มีค่ะ
<laughs> ทั้งสองคนเลย <laughs> มีรู้จักอาการแบบนี้แล้วตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ดร.บรรเจิดพรคะพฤติกรรมแบบนี้แหละค่ะถือว่าเป็นเป้าหมายหนึ่งหรือเปล่าคะของโครงการนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราฟังแล้วน่าตกใจใช่ไหมคะ
ตกใจมากจริงๆเพราะว่า
ตกใจมากเลยใช่ไหมคะ
น้องเริ่มต้นประมาณม.1 เท่านั้นเองนะคะ
ม .1 เนาะ มันน่าตกใจแล้วมันก็เกิดอยู่ในสังคมของหลายๆโรงเรียน
ค่ะ อืม
แล้วถ้าไม่มีคุณครูที่คอยไปปกป้องเขา
ค่ะ
คือเขาเป็นเด็กเหมือนอย่างที่ออยพูดใช่ไหมลูกคือเด็กเขาอยากลองนะเขาก็อยากท้าทายว่าเอ้ยดื่มแล้วพรุ่งนี้ฉันก็เตะบอลได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็ประมาทเนี่ยแล้วเขาคือเขาเด็กอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราก็ต้องแล้วมันก็เกิดขึ้นในหลายๆโรงเรียนแบบนี้มันก็ต้องช่วยกันอย่างนี้แหละค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกทั้งน้องออยและน้องดีน่านะคะบอกว่าถึงแม้ว่าสิ่งที่มันผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่ากระทำแต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าอายที่วันนี้เราจะกลับมาเปลี่ยนตัวเองแล้วก็มาเป็นตัวอย่างดีๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้ดูรายการนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเชื่อว่าหลายท่านตอนนี้หรือว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังอยู่
ใช่ อืม
ในวัยที่ต้องการลองอยากจะ ท้าทายเรื่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งเพราะว่าอยากจะให้คุณครูได้พูดถึงว่าไปดึงน้องกลับมายังไง หลังจากที่น้องเข้าโครงการนี้แล้วน้องรู้สึกยังไงบ้าง ไปบอกพี่น้องยังไงบ้างนะคะ ที่จะให้ตัวเองนั้นห่างไกลจากอบายมุขรวมไปถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ด้วยนะคะ ว่าเป้าหมายสูงสุดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวค่ะ